จงคงความอยากรู้อยากเห็นของลูกให้นานที่สุด ความอยากรู้ของลูกคือสิ่งที่มีค่าที่สุด เพราะความอยากรู้อยากเห็นจะทำให้เด็กๆสนุกกับการเรียนรู้ และพบเจอประสบการณ์ใหม่ๆ ทำให้เป็นคนช่างสังเกต ช่างซักถาม ใคร่รู้ และไม่มีทางล้มเลิกที่จะหาคำตอบตราบใดที่เรื่องที่อยากรู้อยากเห็นนั้นยังค้างคาใจอยู่ ความอยากรู้อยากเห็นนี้จะทำให้สมองหลั่งสารสื่อประสาทชื่อโดพามีนมากขึ้น สารโดพามีนไม่เพียงแต่จะทำให้เกิดความสุข ความพึงพอใจ แต่ยังช่วยกระตุ้นความต้องการให้เด็กๆสนุก และอยากทำกิจกรรมต่างๆนั้นมากขึ้น
สิ่งที่พ่อแม่ช่วยลูกได้คือ ให้ ไม่ห้าม และส่งเสริมค่ะ
ให้โอกาสลูกได้เรียนรู้ สงสัยและสอบถาม และถ้าเขาต้องการความช่วยเหลือ ช่วยตอบเขาในแบบที่เราทำได้ 2. ไม่ห้ามหรือบ่นลูก หากเขาช่างซักถาม เพราะจะทำให้ความใคร่รู้ลดหรือหายไปในที่สุด 3. ส่งเสริมในสิ่งที่ลูกอยากลองทำเพื่อหาคำตอบในสิ่งที่เขาอยากรู้ สิ่งที่พ่อแม่ต้องรู้คือ เด็กที่มีนิสัยอยากรู้อยากเห็นเช่นนี้ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต มีคุณภาพชีวิตที่ดี เพราะจะนำพาตัวเองไปสู่ความรู้และความเข้าใจ โดยเฉพาะถ้าเรื่องนั้นเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตนั่นเองค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ลองไปปรับใช้ดู และอย่าลืมเซฟเก็บไว้เตือนตัวเอง เมื่อลูกช่างซักถาม ให้ใจเย็นและดีใจไว้เมื่อลูกช่างซักถามค่ะ หากไม่อยากพลาดเทคนิคการเลี้ยงลูกดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องครูแฮลลี่ไว้นะคะ